เจ๊เห็ดเหลือง
ไหนเก็บสิ
มีตัวนี้ เจ๊มาดูเห็ดเหลือง ข้างนู้นก็มีหนู เจ๊ดู
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บโอ้ยดูดู
อู้ดอกใหญ่ใหญ่ไอ้นั่นมอสออก
อันนี้ก็ดอก เฮ้ยเจ๊ดูดูโอ้ยดู
ตรงนู้นด้วยหนูใต้โคนมันด้วยนะใต้โคนต้นไม้ด้วยหนู
เออเดี๋ยวเก็บทางนี้ก่อนแล้วค่อยไปทางนู้นเนาะ
ตัวเองแผ่นั้นออกแบบคุณนะเห็นไหมใต้ไอ้มอสเยอะแยะเลยนะเห็นไหมน่ะ
อืม ดูดู ดูทางนี้เจ๊ดู
คุณนะ อู้ดอกใหญ่เห็นไหม
อืมมันมีอยู่ในนี้
นะ เอามีตัดขาด้วยเอาถอนขึ้นมาแล้วค่อยเอาตัดขา
เดี๋ยวทัวร์ลง อืม ดูดู
กรอบ
ดูสวยไหม
สวยบอกให้ถอนขึ้นแล้วค่อยมาตัดขา
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ลงทำแค่เป็นพิธี เดี๋ยวค่อยถอดนั่นแหละ
หนาที่งามแต่ว่าแป้งดีนี่
นี่
เอาจริง
ดู
สวยสวย
สวยเนาะ อืมมันกำลังอันนั้นเลย ไม่แก่มากเอ้ยไม่
ขาใหญ่กรอบตบๆไปละ
โอ้ยอยู่ในนี่ดิอ่ะดูตรงนี้เจ๊ดูตรงนี้
หักเลยหักเลย
อืม อันนี้เขาเรียกเห็ดมันปูภาษาไทย ภาษาไทยบ้านเราเขาเรียกเห็ดมันปูแต่ว่าภาษาสวีเดนโอ๊ยตบหัวข้าทำไม
ยุ่งยุ่งยุ่ง
<laughs> ยุง ภาษาไทยภาษาสวีเดนเขาเรียกคันตะแลนโอ้ย
มันเหมือนปุ๊บมองดูไปแล้วเหมือนกับเหมือนเป็นเห็ดขอนขาวบ้านเราแต่เป็นสีเหลืองอ่ะ
แต่ว่ามันแพงมากเลยนะนี่กิโลละสองร้อยห้าสิบโครน
ขามันอ่ะ
กิโลละสองร้อยห้าสิบโครนนี่ก็คือเงินไทยก็เกือบเก้าร้อยบาทต่อกิโลน่ะฝรั่งเขาชอบกินมันจะอร่อยมาก
ดูสิขาเนี่ยเหมือนเหมือนเห็ดขอนขาวอ่ะขามันอ่ะ
อืม ดูเนาะ เดี๋ยววางมีดก่อน ดู
ขาใหญ่ขาตันๆเลยล่ะ
สวยไหมคนนะไม่ใช่เห็ด <laughs> ใกล้ไปหรือเปล่าเจ๊
สวย
สวยไหมเออ
สวย
อ่ะเจ๊มาทางนี้อีก
แถวแถวแถวนี่ใต้โคนอีกถ้าเห็นแล้วเห็นมันจะเห็นเป็น กรุ๊ปเป็นหมู่ เนี่ยถอนอะไรนะเอพวก นะพวกไม่เห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นอยู่ใต้นั่นต้อง
โอ้มันอยู่ในหลืบมัน เออ
ต้องเปิดคุณนะโอ้ยดอกใหญ่ใหญ่
หูยังใหญ่เลยเจ๊
ดอกใหญ่ใหญ่
เดี๋ยว
คุณนะ
หูใหญ่มากเลยสวยจน
โอ้โอ้ยยุงกัด
อุ้ยมันมีข้างในอีกนี่
คุณนะเห็นมันบอกแล้วต้องเปิดถ้าเห็นแล้วมันต้องแบบ
ต้องเปิดใช่ไหม
ต้องเปิดมอสใบมงใบไม้มันมันทับไงดอกใหญ่
อืม อันนี้ก็เออ อ่ะดู
ใหญ่
อย่ามาใกล้มาก พอดีไหมเจ๊เออคิดว่ายุงกัด <laughs> เนี่ยกิโลละสองร้อยห้าสิบกิโลละสองร้อยห้าสิบโครนอ่ะ
นี่ก็เป็น ด้านนู้นก็มี เก็บเก็บค่ะ นี่เห็นเล็กๆเห็นจะเห็นเป็นกลุ่มๆตรงนั้นตรงนี้รวมกันเวลาเก็บมันก็ได้เยอะอยู่
แต่นี่มีแค่อันเดียว
ใต้ตัวเองเห็นไหมนี่เดินผ่านยังไงไหมนี่นี่คือว่านี่นี่นี่
โอ้ไม่เห็นเจ๊
อุ้ยตา
โอ้สู้มือกล้องไม่ได้เนาะ
ตา
โอ้นี่โอ้
คุณได้เห็นบ่ เปิดพระอบเปิด
เจ๊ เปิดพระอบพบนางเห็ด โอ้
นะ
ว้าว
บอกแค่ไหน
ว้าวว้าวว้าวเจ๊ โอ้โห อือหือ
ลูกค้าไม่ใช่
ของแพงอันนี้แพงจริงๆแพงมาก เห็นพี่ที่ฟินแลนด์เขาบอกว่ากิโลละสิบห้ายูโร
ถูกนะสิบห้ายูโรนะถูกนะเนี่ย
สวีเดนก็สองร้อยห้าสิบ
อุ้ยดอกใหญ่มากช่วงนี้ดอกใหญ่มาก
ดูขาว่ะดูขาอู้เจ๊ดูขามันเนี่ย
อืม มันตันตันเหมือนกับบอกมันเหมือนกับเห็ดขอนขาวบ้านเราแต่มัน
ดู ขาสวยจนเนาะ
<gasps> ขาตันตันเลยจ้ะ
เพราะแต่มันแพงฝรั่งแพงฝรั่งชอบกินอ่ะ
มันหายากแล้วถ้าเห็นขึ้นทุกปีมันจะขึ้นทุกปีที่เดียวทุกปีอ่ะประจำอ่ะ
อืม อืม ดู ดูดู
อืม
ใหญ่คักโอ้ย ขาแข็งปึกเลยเจ๊
อืมยังไง ไหม ได้ทั้งหมดกำนี้กรุ๊ปนี้ก็ได้เกือบครึ่งโลนั่นนี่
อืม อืมแป๊บเดียวเอง
ด้านนั้นรวมกันเออ โอเคไหม
เจ๊ดูเจ๊เอามา
อืม
ดูขา ดูขา เออ
ตันตัน
แล้วดูคนด้วย <laughs> เจ๊ติดไปติดกล้องไหม
ติด
เอออย่าติดมากอันนี้พอดีพอดีเห็นวิว
อ่ะ
สวยไหม
สวย
สวยสวย อ๋อไป
นี่อย่างเฮ็ดป่ะโอ้
อู้ อู้ มาเกิดซอกแซกหิน อืมสวย
อืมขาใหญ่
นี่ขาสวยนะโอ้ดูเล็บเล็บก็สวยนะ
อืม
<laughs> เล็บคนเก็บเห็ด
เกิดมาเกิดใต้หิน
อืมเก็บยากหน่อย
จะมาสวย
หมดยังโอ้อีกหนอหนึ่ง
อันน้อยๆเอา ดกมาสวย
แฝด
ใหญ่
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่มาเจออีวึงสิ
<laughs> เสร็จโจรเสร็จวึง
อืมสวยอ่ะ
ตะมุตะมิ
ดูซิมีหรือเปล่า